โอเคมา ปุ๊บ ต่อยรัวนะครับ ต่อยเสร็จปุ๊บเนี่ยมองเห็นจักระด้วย
อยากได้ที่หาผลปีศาจจังเลย อ่ะ ไม่พออีกแล้ว ซื้อ Robux กันดีกว่า
ผมขอแนะนำ Crystal Shop ร้านขาย Robux rate 6 ขั้นต่ำเพียง 1 บาทเท่านั้น อีกทั้งยังมีเกมให้คุณได้เลือกฟาร์มอีกมากมาย ลิงก์ Facebook ใต้คลิปเลยนะครับ
อยากได้ปีกจังเลยอ่ะ อ่ะ ไม่พออีกแล้ว ซื้อ Robux กันดีกว่า
ผมขอแนะนำ Reaper X Shop ขั้นต่ำเพียง 1 บาทเท่านั้น ลิงก์เว็บใต้คลิปเลยนะครับ โอ้ย ซื้อของไปแล้วอ่ะ แต่อยากได้ Robux เพิ่มทำยังไงดี ขอแนะนำแบร์ช็อป Robux rate 6 ขั้นต่ำเพียง 1 บาทเท่านั้น ทั้งยังมีปีศาจและ game pass ที่คุณได้เลือกซื้ออีกมากมาย หากคุณไม่อยากฟาร์ม ที่นี่ก็มีบริการรับฟาร์ม ลิงก์ Facebook ใต้คลิปเลยนะครับ
Believe the time is always forever, and I always be here. Believe.
สวัสดีทุกคนเลยครับวันนี้ผมรับในเกม Roblox แบบที่มีชื่อว่า Shinobi Life 2 นะครับ โอเคครับ ดูเวลครับ เวลตันแล้วนะครับ นี่นะครับ รหัสเพื่อนผมนะครับ รู้จักกันดีแหละ ฮิคาริเนนนะครับ คือเล่นเล่นพร้อมกันนะครับ แต่แม่งเวลตันก่อนนะครับ <laughs> แม่งกลุ่มผมแม่งเวลตันก่อนใครเพื่อนเลยครับ โอเคครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ เนตรสีขาว คือเนตรสีขาวกับชาลินกันอะเนตรวงแหวนอะผมว่ามันดีสุดในเกมแล้วจริงๆ นะครับ ก็วันนี้ผมจะมารีวิวให้ทุกคนดูนะว่ามันดีขนาดไหนนะครับ เนตรสีขาว นะฮะ โอเค ตรงนี้ก็เวลตันนะครับ ทุกอย่างนี่คืออัพตันนะครับ นี่นะครับ อันนี้ไม่ตัน อันนี้ขาด 2,000 นะ แต่ว่าเวลมันไปไม่ได้แล้วนะครับ ก็อันนี้ตันนะครับ ตันหมด ธาตุอะไรตันหมดนะครับ คังยะตันนะครับ เนตรสีขาวตัน ไม้ตันนะครับ แต่ลาวายังไม่ตันเนาะ แต่ไม่เป็นไรครับ มันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ หลักๆคือ2อันนี้ครับ ผมจะมารีวิว2อันนี้ คางูยะกับเนตรสีขาวตันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเนตรสีขาวก่อนนะครับ เนตรสีขาวนะครับ สามารถกดตรงนี้ใช้ได้ที่เวล เท่าไหร่นะ 100ป่ะ ถ้าจำไม่ผิด 100 หรือ 50 นี่แหละ นะครับ กดปุ๊บ อ้าว กดค้าง ปุ๊บ มันจะเปลี่ยนท่าการต่อสู้ครับ และตาจะกลายเป็นเนตรสีขาว อ้าว เดี๋ยว นี่ครับ นี่ครับ ตาเราจะกลายเป็นเนตรสีขาวนะครับ ก็คือคาคาชิใช้เนตรสีขาว วัด นี่นะครับ จะสังเกตตรงมุมจอนี้นะครับ บวก นี่นะครับ บวกตรงนี้นะครับ บวกจักระ 1,000 บวกนินจสึ 1,000 ไทยจสึ 1,300 แล้วก็บวกเลือด 1,200 นะครับ นี่ครับ มันจะมาขึ้นในนี้เลยนะครับ มันจะบวกให้เลย นะครับ อ่ะ ลองเอาออก ลองเอาออก ปุ๊บ เนี่ยก็จะหายไปนะฮะ คือมันไม่ได้มีแค่นี้นะครับ คุณสามารถกดคลิกขวา กดตัว C เดี๋ยวต้องใช้เนตรสีขาวก่อนอ่ะเปลี่ยนเนตรสีขาวก่อนครับ ปึ๊บ ต่อไปนะกดคลิกขวากดตัว C เดี๋ยวตรงนี้ผมจำได้ว่ามันมีคนอยู่ข้างล่างครับ ได้ยินเสียงไหมได้ยินเสียงมันต่อยต้นไม้ไหม ไม่ใช่ต้นไม้อ่ะเขาเรียกว่าอะไรวะท่อนซุงอ่ะที่มันฝึกอ่ะ นี่ครับอ่ะผมอยู่ตรงนี้นะคลิกขวาตัว C เห็นไหมครับผมมองเห็นจักระเขาครับ มองเห็นว่ามีคนอยู่ตรงนั้นเห็นไหม เนี่ยสีขาวอ่ะ แต่มันอยู่ได้แค่แป๊บเดียว นะครับเจ๋งนะถือว่าเจ๋งนะเอาไว้หาของได้ครับ ค่อนข้างเจ๋งเลย นะครับเดี๋ยวให้ดูใหม่เดี๋ยวให้ดูใหม่อ่ะเราลองไปไกลๆลองไปสักตรงนู้นดูซิว่ามันจะมองถึงหรือเปล่า ตรงนี้มีคนใช่ไหม มันต่อยอะไรวะ ตรงนี้ก็มีคน ทำอะไรกันวะ อ๋อที่นี่คือเฉพาะเวล 1,000 นะครับถึงจะมาได้นะครับอาคาซึกิ ใช่ปะถ้าจำไม่ผิดชื่ออาคาซึกิ นะครับอ่ะลองเปิดอยู่ตรงนี้ถึงไหม ปุ๊บไม่ถึงนะครับต้องเดินไปใกล้ๆอีก ไม่ถึงก็มันก็ไม่ได้ไกลมากอ่ะ โอเคครับทีเด็ดยังไม่หมดทีเด็ดคือต่อไปนะครับ โอเคเดี๋ยวรอมาก่อน กดตัว C ค้างนะครับแล้วกด skill นะครับ ปุ๊บ นี่ บัตรมังกรนะครับจะสังเกตว่า stack ตรงนี้เพิ่มขึ้น นะครับ stack นี้เพิ่มขึ้นนะครับ นี่ครับโคตรเจ๋ง นี่ครับ นี่ดูอุ้ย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  มาดิ ปล่อยเข้าไปเถอะเขาตีอยู่นะครับ นี่ครับ ยังไม่หมดครับ เราสามารถไปอีกขั้นหนึ่งได้ครับ กดอีก skill หนึ่งปุ๊บ นี่ครับ stack เพิ่มเยอะมาก 2,800 จักระ 2,400 ดินจะสึไทยจะสึ 2,400 HP 1,900 เยอะมาก เยอะมากครับ โคตรดีอ่ะอันเนี้ยดีมาก สักหมัดไหมนะสักหมัดไหมนะสักหมัด <laughs> โอเค อ่ะเรากลับก่อน เรากลับมาแรกก่อนครับ ดู skill นะครับ skill มี3 skill นะครับไปเฮีย skill เลย อ่ะเรียงเลยเรียงเลยนะครับ skill V skill V อ่ะเดี๋ยวลองให้กับตรงนี้ skill V นี่ครับ คล้ายๆกับ <laughs> คุณพี่ ผมขอโทษ ผมขอโทษผมแค่จะลอง skill ผมไม่คิดว่าคุณพี่จะกระเด็น ผมขอโทษ เขาฟาร์มอยู่ผมทำเขากระเด็น อ่ะลองกับคนนี้แล้วกัน นะเดี๋ยวให้ดู skill C ใหม่นะครับ เหมือนแบบกำลังจะแบบ ผลักอะไรออกไปอ่ะดูนะ เห็นไหมครับ ประมาณนี้ นะครับต่อไป skill ที่2นะครับ ดู นี่นะครับ เป็นการเปิดนะครับแบบนี้ เห็นไหม ตัวเราสามารถขยับได้นะครับแต่ถ้าเป็นคนอื่นอ่ะ ที่เข้ามาในนี้ที่มันอยู่ที่เราอ่ะจะขยับไปได้นะครับคล้ายๆกับโดน stun แล้วก็จะกระเด็นไปแบบนี้ นะครับโอเคครับแต่มาดู skill R กัน ปุ๊บ เขาเดินนะดูนะครับ skill R ครับต่อยรัว นี่ครับ64ฝ่ามือ เท่นะเว้ยเนี่ยครับถ้า auto ก็เปลี่ยนกันนะผมลืมบอกไป เดี๋ยวให้ดู skill V อีกรอบ นี่เนี่ยเหมือนแบบหมัดยางยืดของลูฟี่อ่ะ skill T ผมชอบนะเนี่ย เจ๋งดีเจ๋งเจ๋งผมชอบมากเลย นี่นะครับมาดู ulti ไปดู ulti กัน ulti อ้าวเอ็นจักราหมดแป๊บนึง โอเค นี่ครับ นี่ครับค่อนข้างเจ๋งเลยชอบนะครับ ตัวนี้นะครับ skill ไม่ได้มีแค่นี้ เปลี่ยนนะครับ ปุ๊บเป็นหมัด สิงโต หรือมังกรวะ มังกรดิ หมัดมังกรสีนี้นะครับ skill จะไม่เหมือนกัน นะครับเดี๋ยวเราลองดู skill V ดูนะครับ อ้าวเดี๋ยว นี่นะครับ อันนี้เหมือนกันอันนี้เหมือนกันนะครับอาจจะดู skill T อ้าว skill T เหมือนกัน โอเคดู skill R อ้าว skill R เหมือนเดิมครับแต่ว่ามันแค่แรงขึ้น โอเค อ้าวมันเหมือนกันเหรอ ไม่เป็นไรครับแต่อันนี้ไม่เหมือนกันแน่ๆ สีนี้นะครับมันจะเป็นแบบคนละ skill เลย นะครับลองดู skill V นะครับ แม่งเหมือนเดิม ทำไมเพื่อนผมบอกว่ามันไม่เหมือนกันวะ เฮ้ย เอาน้ำสัตว์หาง skill T เอ๊ะ ทำไมเหมือนเดิมวะ คลิกขวาแล้วกดตัว C นะครับถ้าจะไม่เหมือนนะ โอเคผม get แล้วตอนนี้ MD จะหมดละเดี๋ยวข้ามสไตล์ก่อน MD มันจะหมด โอเคเข้าใจละเอาใหม่ อ่ะเกิดตรงนี้นะครับ เราชาร์จเป็นไอ้นี่ก่อน เนตรสีขาวอ่ะ กดคลิกขวา C จะเป็นเนตรสีขาวที่แบบมองจากกะได้ครับมอง ได้ว่ามีใครมีอะไรตรงนั้นนะครับอ่ะ พอเสร็จปุ๊บเนี่ยเราเปลี่ยนโหมด เป็นอันนี้ อ่ะเดี๋ยวเราลอง skill กัน ท่าการเท่ดี จะเป็นบัตรรัวนะครับ เป็นบัตรรัว โอเคครับผมรู้แล้วอะไรเปลี่ยนตรงนี้นี่เอง เดี๋ยวให้เรากับท่อนไม้ท่อนสูงดูรอกัน วิ่งวนวิ่งวนวิ่งวน <laughs> โอเคมา ปุ๊บ ต่อยรัวนะครับต่อยเสร็จปุ๊บเนี่ยมองเห็นจักระด้วย นะครับโอเคเดี๋ยวเราลองไปดู นี่ครับสีนี้รู้สึกว่า กระโดดสูง แล้วก็จะบึ้มลงมา อาจจะลองดู นะหันหน้าขึ้นข้างบน ใช่ด้วยบึ้ม 43,000 โคตรแรง โคตรแรงบอกไว้เลย นะครับ อันนี้นะสามารถใส่ combo ได้นะครับ combo ที่มันไม่ใช่ดวงตาที่มันเป็นแบบ เป็นแบบยังไงอะ เป็นโหมดแทนอะ นี่นะครับอันนี้ผมใส่เป็นของ โครงกระดูกของคิมิมาโร่นะครับนี่นะ บางอย่างจะเพิ่มขึ้นนะครับบางอย่างจะลดลงนะครับลองถอดดู เห็นไหมครับบางอย่างเพิ่มขึ้นบางอย่างลดนะครับ นี่ใส่นี่ปุ๊บเลือดจะเพิ่มนะครับแต่ว่า นินจะสึจะลดลงนะครับ ส่วนตัวใส่ดีไหมก็โอเคนะเลือดเพิ่มแต่ damage อาจจะเบาลง แต่ว่าเราก็ใช้ทางอันเนี้ยตีแทนนะครับจักระนี่คือขึ้นสูงมาก จักระขึ้นสูงมากครับ skill คิมิมาโร่นะครับ เดี๋ยวขอปิดนี่ก่อน เดี๋ยวจะปิดไงวะ ปิดไปก่อนนี่ครับ คิมิมาโร่ skill ของมันนะครับกดตัว Z เอาปิดทำไมอ่ะ เอาใหม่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  นี่นะครับ กดคลิกขวา Z ปุ๊บ ปุ้ม นะ โคตรเท่อะ โคตรเท่ เดี๋ยวเราดู skill กัน ใส่มาใส่มา ใส่มา skill V นะก็จะเป็นพวกแบบ กระดูกนะครับมันเป็นตัวกระดูกอยู่แล้วเนาะ นี่ โคตรเจ๋งโคตรเจ๋ง skill R นี่เอาโซ่ฟาด <laughs> ประมาณนี้นะครับมันไม่ค่อยมีอะไรนะครับแต่ทีเด็ดของเกมเนี่ยผมว่าสองอย่างเลยคือชาลินกันกับเล่นสีขาวอะ่ะ แล้วชาลินกันมันมีแตกออกไปอีกเยอะมากอะดูดิ ดูดิเห็นปะ มีหลายเนตรเลยครับ โคตรเจ๋งอ่ะ โอเคปิดกัน ผมชอบเลยเว้ยอยากได้ว่ะ ถ้าได้มาคู่กับโดมิคาเสะนะโอ้โหโคตรดีอ่ะ วิ่งเร็วอยากได้ว่ะ ตอนแรกผมเห็นเพื่อนมีแล้วผมก็เลยไม่อยากได้นะตอนนี้ผมอยากได้ละ ลองนี่คือผมเพิ่งลองใช้ครั้งแรกเลยนะเนี่ย ดีว่ะ โคตรดีอ่ะ โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้คงประมาณนี้นะครับใครมีความคิดเห็นกันครับสามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนี้เลย นะครับส่วนตัวคือแม่งแบบ โคตรดีอ่ะ โอเคเดี๋ยว ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะทุกคน ขอถ่ายรูปได้ป่ะถ่ายรูป นี่มุมนี้มุมนี้มุมนี้ เอ้ยตรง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  นี่ครับปกคลิป โอเคผมก็สำหรับวันนี้ไปกับผม เย่ฟิว บึ้ม อ้าว บึ้ม
Stand by you, stand by you, stand by you, stand by you.